มีข่าวดีมาแจ้งสำหรับคนที่ทำประกันสังคมนะครับนี่ฮะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับปรับลดส่งเงินสมทบกองทุนประกันสังคมเป็นการช่วยเหลือในยามภาวะเศรษฐกิจข้าวของแพงแบบนี้นะครับช่วยปรับลดให้3เดือนก็คือตุลาคมถึงธันวาคมปี 2565 ด้วยกันนะครับช่วยมาตรา 33 แล้วก็นี่ฮะมาตรา 39 ด้วยกันนะครับโดยรัฐบาลเนี่ยจ่ายสมทบในอัตราเท่าเดิมอยู่ที่ 2.75% ต่อปีของค่าจ้างผู้ประกันตนนะครับส่วนนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างนะครับลดจากเดิม ฝ่ายละ 5% เหลือเพียงฝ่ายละ 3% เท่านั้นนะครับอันนี้มาตรา 33 และมาตรา 39 นะครับปรับลดอัตราจ่ายเงินสมทบเหลือ240 บาทต่อเดือนเหมือนกันครับช่วย3เดือนตุลาพฤศจิกาและธันวา ฝากแชร์ให้คนทำประกันสังคมและคนอื่นรู้ด้วยนะครับ มีข่าวดีมาแจ้งสำหรับคนที่ทำประกันสังคมนะครับนี่ฮะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับปรับลดส่งเงินสมทบกองทุนประกันสังคมเป็นการช่วยเหลือในยามภาวะเศรษฐกิจข้าวของแพงแบบนี้นะครับช่วยปรับลดให้3เดือนก็คือตุลาคมถึงธันวาคมปี 2565 ด้วยกันนะครับช่วยมาตรา 33 แล้วก็นี่ฮะมาตรา 39 ด้วยกันนะครับโดยรัฐบาลเนี่ยจ่ายสมทบในอัตราเท่าเดิมอยู่ที่ 2.75% ต่อปีของค่าจ้างผู้ประกันตนนะครับส่วนนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างนะครับลดจากเดิม ฝ่ายละ 5% เหลือเพียงฝ่ายละ 3% เท่านั้นนะครับอันนี้มาตรา 33 และมาตรา 39 นะครับปรับลดอัตราจ่ายเงินสมทบเหลือ240 บาทต่อเดือนเหมือนกันครับช่วย3เดือนตุลาพฤศจิกาและธันวา ฝากแชร์ให้คนทำประกันสังคมและคนอื่นรู้ด้วยนะครับ